สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายลูอิสมานูเอล ดือมากายาย ดืออาบูแกกวือโลซู ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสประจำประเทศไทยนายลูอิสมานูเอล ดือมากายาย ดืออาบูแกกวือโลซู เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปรตุเกสประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนายอาบดูแลบาโรซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเซเนกัลประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเซเนกัลประจำประเทศไทยนายอาบดูแลบาโรได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเซเนกัลประจำมาเลเซียด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนางซันดี อานาเบล ดาบิลา ซันโดบาล ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงโตเกียวญี่ปุ่น เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐนิการากัวประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐนิการากัวประจำประเทศไทยนางซันดี อานาเบล ดาบิลา ซันโดบาลได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐนิการากัวประจำญี่ปุ่นด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนางรุกษณาอัฟซอนซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทยนางรุกษณาอัฟซอนเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์มาก่อน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่สามสิบเอ็ด วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังเดอะพายรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานีในการพระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่สามสิบเอ็ดหรือ To be Number One Camp ซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดขึ้นปีละสองครั้งในช่วงปิดภาคการศึกษา สำหรับปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจัดสรรโควต้าให้กับเยาวชนสมาชิก To be Number One อายุ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง ปีทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน เพื่อให้โอกาสและทางเลือกให้ได้รับการพัฒนาทักษะทางร่างกายอารมณ์จิตใจอย่างถูกต้องและเหมาะสมไปพร้อมกับความสนุกสนานเพลิดเพลินผ่านกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทำให้เกิดเครือข่ายให้เยาวชนใช้กระบวนการกลุ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายในเช่นการค้นพบความสามารถของตนเองซึ่งมีอาจารย์หรือผู้ฝึกสอนเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและมีความเหมาะสมเน้นแนวคิดการเรียนรู้ในลักษณะ Play and Learn เพื่อให้เติบโตเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพมีความคิดเชิงบวกรู้จักเสียสละอดทน จากการประเมินผลพบว่ากิจกรรมที่ทำให้สมาชิกค่ายรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองมากที่สุดคือการแสดงความสามารถหน้าพระพักตร์และสมาชิกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในหลายด้านเช่นการอยู่ร่วมกับผู้อื่นการทำงานเป็นทีมสามารถนำความรู้ทักษะที่ได้พัฒนาจากโครงการไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆสมาชิก To be Number One ในโรงเรียนและชุมชนของตนเอง นอกจากนี้ยังพบว่าพี่เลี้ยงพิเศษซึ่งเป็นเยาวชนที่ผ่านกระบวนการเข้าค่ายมาแล้วสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆรุ่นต่อไป
น้องๆพูดแล้วก็ดีใจมาก
โอกาสนี้ได้มีพระดำรัสแก่สมาชิกค่าย
ยังไงก็ตาม ฟังน้องๆพูดแล้วก็ดีใจมากเลย ที่ค่ายของเรามีประโยชน์ และทำให้น้องๆมีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้น รวมทั้งชีวิตก็เปลี่ยนไปอย่างมีความสุข มีเป้าหมายที่จะช่วยกันสานต่องานในโครงการ To Be Number One ต่อๆไป การเรียนรู้ในค่ายให้ประโยชน์หลายอย่าง ทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งพวกเราทุกคนก็คงรู้สึกคล้ายๆกัน เราไม่มีการแบ่งพวก แบ่งภาค แบ่งเชื้อชาติ ศาสนาและวัฒนธรรมใดๆ ทั้งสิ้น จนที่สุดทุกคนก็ยอมรับว่าเราเหมือนครอบครัวเดียวกัน
ทั้งนี้หลักสูตรและกระบวนการของค่ายเน้นให้เกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะต่างๆได้แก่การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์การพัฒนาบุคลิกภาพและภาวะผู้นำรวมทั้งการพัฒนาความสามารถในกิจกรรมสร้างสรรค์เช่นการแสดงการเต้นการร้องเพลงศิลปะภาษาดนตรีและกีฬาเพื่อให้สมาชิกนำไปต่อยอดต่อไปในอนาคต องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสุดท้าย วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรและมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ แปด คน และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรับปริญญาบัตรจำนวน เก้าร้อยสามสิบแปด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรมุ่งมั่นบ่มเพาะนักศึกษาให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมควบคู่กับการพัฒนาท้องถิ่นโดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์อาทิรางวัลชมเชยจากการประกวดผลงานวิศวกรสังคมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานเรื่องการพัฒนาผ้าขาวม้าศิลาแลงกำแพงเพชรเพื่อสร้างความเป็นเอกลักษณ์ให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมและรางวัลชมเชยการประกวดสถาบันอุดมศึกษาเชิงพื้นที่ดีเด่นผลงานการพัฒนาบัณฑิตเพื่อยกระดับทักษะชั้นสูงด้านโลจิสติกส์สู่การพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตากโดยมีแผนดำเนินการเป็น Future Food Hub เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการในพื้นที่ ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนโดยนำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals หรือ เอส ดี จี มาเป็นแนวทางการปฏิบัติในการดำเนินงานสร้างสรรค์นวัตกรรมที่นำไปใช้ประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติยกระดับคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่นด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมพัฒนาหลักสูตรให้มีความโดดเด่นเป็นที่ยอมรับและรองรับความต้องการของผู้ประกอบการและสังคมในทุกด้านตลอดจนมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีความเป็นนานาชาติด้วยการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพและมีทักษะในระดับสากล สำหรับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รับปริญญาบัตรรวม สามพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด คน ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่พันตำรวจโทไกรวิทย์สมบูรณ์พันตำรวจโทสมโชคมั่นคงและจ่าสิบตำรวจอนุพันธ์รอดด้วงเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งบาดเจ็บจากเหตุระเบิดซ้ำขณะพนักงานสอบสวนคดีความมั่นคงสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเข้าตรวจสถานที่เกิดเหตุระเบิดเสาไฟฟ้าบริเวณถนนสาย สี่ศูนย์ห้าหก บ้านกูวาหมู่ที่ ห้า ตำบลริโก อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสามนายและครอบครัวเป็นล้นพ้น รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานที่จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ที่โรงแรม เดอะพาราดิโซ เจ เค ดีไซน์ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายเปี่ยมศักดิ์มิลินทจินดา รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด และหน่วยงานส่วนท้องถิ่น ในการสร้างความรู้ความเข้าใจและวิธีการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสู่โรงเรียนและชุมชน ผ่านกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ แก่กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมอบรม อาทิ การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในการใช้แอปพลิเคชัน ตลอดจนการสาธิตวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างถูกวิธี เพื่อบริหารจัดการ ลดปัญหาสุนัขจรจัดในชุมชนของจังหวัดนครสวรรค์ ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันอย่างมีประสิทธิภาพ คณะบุคคลและไปไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่มีคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆรวมทั้งประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววันอาทิชมรมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รุ่นที่ สามสิบห้า ตลอดจนประชาชนทั่วไปซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันสำหรับแจกันดอกไม้ที่หน่วยงานต่างๆนำมาถวายโปรดให้เชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยที่มาเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อพระราชทานเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ป่วยต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ